แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามาแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพียวรองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีไอพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานของภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักล่องถ่ายเอา จากนั้นเขามาคว้างเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานคุณพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือสู้แม่ห่วงเสื้อเขาวางเนื้อเสื้อใจจนว่าได้มาเที่ยวงานไหมเขามีโตวางใจไปเขาล้วนลึงเขาชมเล่นหัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นหัวเต้นแต่หัวคำถือเขาทำเปิ้นปีเดี๋ยวนี้พันไกลจนว่าได้เวลาล่วงตีสามสิยามสิเมื่อนอนก็บ่จอนมาเอินนั่งตบยุงรุ่งเช้าถึงตีห้า ภาชนะสมสารจนเปียกพื้นเป็นเช่นนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นสองลูกโป่งหกโมงตรงหรือเก่งเขาไม่มีทางออกก็ข้างนอกคือสลับกับไม่ไหว ฉันแปลกเลยดูแลกตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสารำพ้องคนซาจนหลงห้องสารำพ้องคนซาน้ำตาไหลพาดาห้องท่าผู้บ่าวรวยไปสวยๆออกค่าโดยสารสนามพ้องมางานดวงงานเลยไปอายไทยคุมสมกันมาโหมานาแฟนผู้โกโสทิมซ้ำแมวเห็นหงแล้วน้ำพ้องอยู่ทางใดก็หมดที่งานใหม่ ได้ส่งใจ น้อเมื่อบาน
ขอบคุณแม่ใหม่นะคะกลับบ้านเมื่อนอนพักเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เอาเขาเรื่องไปดิเฮา หมดนิทานพวกสารเค็มเต็มสติมหมอละอร่อย ค่อยฟังไปเด้อพี่น้องลุงป้า ยา กระชับไว้บ่ให้ซาเวลาลวงมาหลายปี แม่บัวสีได้ลางานมาอยู่เอาหลานน้อย จนละว่าซอยวอยนะเป็นละสาวมา หาคู่ หลวงคำมีบ่เอื้อเอาไปเอาเมียไม่สอนบ่หันหน้าอวยมา คำสัญญาแต่กี้ย่านแต่บ่มีหวัง เฮาปิดบังมันเหมือนเฉยบ่ใส่ใจคำเว้า
ปาดที่โทษ เอาความจริงบ่มีใด ใช้หลายใจบ่สักสื่อ หน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ ความเชื่อถือขาดสะบัดบัวพันนี่นั่นละอายแห้งจ้าแม่จ๋าแต่นี่อีบัวพันคนนี้บ่ยอมเด็ดขาดเด้อแม่
ใจเย็นน้อง
แม่ เขาต้องหาหนทางแก้แค้นในใจคุ้มค่า สิบปีผ่านการเวลาเลี้ยงหลานมาจนใหญ่แล้วต้องนำมาหูมัน แม่นอยู่บ่ไอ้คำพัน
ไอ้ก็คือจังสัน มันสิว่าเฮาตามใจ เฮาต้องนำไปบุกฮอดเวียงหนอวังกวง ไปทวงเอาสัญญานั้นตกลงกันไว้เอกคักแน่ แม่ผมเอ๋ยมันเดือดหอน เสาเอื้อนอ่อน บ่สวงเลิงเอ้ ยนี่นะ แม่ครับ คำพันเกิดว่า ขันมันเป็นอยู่แบบนี้ซุ่มมันก็บ่มาสน
แม่เหรอแม่
ครอบครัวเฮามีกันตั้งหลายคนลูกหลานก็มีแล้วคำพันว่ามีทางเดียวล่ะครับแม่ เฮาต้องเข้าไปในวังหลวงเพื่อเปิดโปงความจริง และที่สำคัญได้แม่ เฮาต้องไปภายในมือนี้เท่านั้นครับแม่
แม่ละอายจ๋าไปมื้อนี้ละแม่จ๋า
แม่นบ่น้อง ไปมือนี้เลยเนาะ
ไปหน่อย
ไปไปไปพากันไป
ไปเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆลูก
มือนี้ละ จังไหนครับแม่
ใจเย็นๆลูกล่ะแม่ได้คิดอยู่คือกัน มันต้องมีวิธีปราบมาลูกเคยบ้า
ปราบจังไหนแม่
รับรองว่าบักหลวงคำนี้บ่ได้มีความสุขบนความทุกข์ของมึงดอกพัน น้ำยอกก็ต้องเอาน้ำบง พันเอ้ย ถ้าเฮาสิมาล่อแต่คำสัญญาลำบักหลวงคำนี้มันคงสิล่อเปล่าๆแม่ว่ามึงก็ยังสาวยังสวยแค่เอาใส่ตะกร้าล้างน้ำ แล้วอุปโลกว่ามึงยังสาวแค่นั้นละพันคนที่ดีๆก็บักหลวงคำมีอาจจะเข้ามาในชีวิตมึงกลับเป็นได้
พ่อแม่
และในเมื่อตอนนั้นมึงก็รวบหัวรวบหางแล้วก็เหยียบบักหลวงคำมีให้จมดินไปเลยเด้อ
ได้เลยจ้ะแม่
นี่ล่ะ
แต่ตอนนี้ ให้คิดทวนทีลูกมึงกำลังไงเป็นสาวถ้าเกิดว่าลูกหลานสู้ถามเรื่องพ่อหลวงคำมีขึ้นมาคำตอบของเฮาอยู่ใส่สิตอบมันหา
<laughs> แม่จ๋าเรื่องนั้นน่ะบ่ต้องห่วงเลยบัวพันคนนี้จัดการเดี๋ยวเรียบร้อย มันบ่มีทางรู้เรื่องของเขาแน่นอนเพราะว่ามันยังเป็นเด็กน้อยอยู่จังได๋ล่ะแม่จ๋า
<laughs>
หูตึงอีหลีเอื้อย
อีหล่ะเอิ้นยายอีหยังทั้งสองคน มีเรื่องอย่างลูก
ดวงใจมีเรื่องสงสัยจ้ะ
สงสัยอีหยัง
หนูสงสัยว่าเป็นหยังพ่อหลวงคำมีคือบ่มาดูดำดูแดงหนูกับน้องแน่
สงสัยยังละบัด
หนูเห็นพ่อคนอื่นน่ะเขาดูแลลูกดีกระดอแล้วพ่อเจ้าของยัง
บัดพอเจะของนั่น บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
บ่เห็นหน้าจักเที่ย
โอ้จังสัน
เจ็บนิดๆนะ
แม่จ๋าย่าจ๋า
จ๋า
แววตาไม่เรื่องสงสัยจ้า
สงสัยอหย่างล่ะลูก
แววตาสงสัยว่า พ่อหลวงคำมีเพิ่นบ่ฮักแววตากับเอื้อยดวงใจแล้วแม่นบ่จ้าแม่ตั้งแต่แววตาเกิดมาน่ะยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้าของจักเทื่อเลยจ้ายายจ๋า
แววตาลูกลาอย่าไปคิดจังสันตอนนี้นะอีพอเพิ่นไปเหตุงานอยู่ในเวียงในว่างเดี๋ยวอีพอก็กลับมาหาเด้อลูก
อีหลีบ่จ้าแม่
แม่ละจ้ะลูกลา
แววตาว่าเฮาไปตามพ่อนี่แวงในวังนี่บ่จ้าแม่
เฮ้ย แต่ยังว่าแบบบอกว่า
ยังค่อยปากค่อยเบา
พวกคุณผู้หญิง
อีหล่ะอีหล่ะอีหล่ะฟังยายเด้อพ่อหลวงขมีเพิ่นอยากราชการอยู่ถ้าเกิดเพิ่นว่างมื้อใดเพิ่นสิฟ้าวมาบ้านเฮาบ่แน่นะกลับบ้านมาครั้งนี้มาพ่ออีหล่าทั้งสองกำลังเป็นตาฮักกำลังไงเป็นสาวอาจจะเอาเขาไปอยู่ในวังน้ำก็เป็นได้
ในวังมีปีศาจบ่จ้ายาย
ว้ายบ่ว่าตั้งแต่